ได้ไปวิ่งกับรองเท้าคู่นี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับกับ Reebok Floatride Energy X ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่าวิ่งกับรองเท้าคู่นี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ Reebok Floatride Energy X นะครับ ได้ไปวิ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมาแชร์มุมมองของคนที่วิ่งทั่วๆไปนะครับ เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับผม ใส่เท้าเข้าไปในเจ้า Floatride Energy X แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเบาสบายนะครับ เพราะว่าวัสดุที่เขาใส่เข้ามาในส่วนของ Heel Cup Heel Counter ก็จะเป็นวัสดุที่บางๆนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้มันบางนะครับ แล้วก็แต่ที่ชอบนะครับเขาใส่วัสดุที่นุ่มๆอยู่ข้างในลึกเข้าไปถึงข้อเท้าตรงข้างในนี้เลยนะ ผมรู้สึกว่าหน้าผ้าเขาค่อนข้างระบายอากาศโอเคนะครับ ถึงแม้จับเข้าไปแล้วเนี่ยตัวหน้าผ้าเขาที่เป็น Flex Weave เนี่ยมันจะรู้สึกหนาๆหน่อยแต่เป็นหนาที่แบบเป็นรูๆนะครับ insole ถอดมาล้างได้นะ เวลา กลับบ้านมารองเท้าเปียกๆเหงื่อก็ล้างได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนตรงนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามันจะมีส่วนปีกตรงเนี้ยที่มันไป หนุนส่วนของอุ้งเท้านิดนึงนะครับคนเท้าล้มเท้าแบนยังพอช่วยได้บ้างในระดับหนึ่งนะ มันก็จะเป็นหนุนตรงอุ้งเท้านิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนุนจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ insole ชอบนะครับ ถอดออกมาล้างได้นะครับผม ไซส์ของตัว Reebok Floatride Energy X อันนี้เนี่ยผมใส่ไซส์ แปด ยู เอส นะครับ แต่เป็น แปด ยู เอส ที่อาจจะมีพื้นที่ด้านนี้เหลือพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียดายที่รองเท้า Reebok เขาไม่มีไซส์เป็นไซส์ครึ่งนะ จะลองลดไซส์สักครึ่งไซส์มาเป็น เจ็ด ครึ่งก็ไม่มีนะครับ เลยอาศัยว่ารัดเชือกให้แน่นหน่อยนะครับ พอรัดเชือกให้แน่นก็ยังพอกระชับได้นะ แต่ถ้า ลดไซส์ได้สักครึ่งนึงเนี่ยผมว่าน่าจะดีมากๆนะครับ ในย่านความเร็วที่เพจหกเพจเจ็ดยังรู้สึกได้ถึงโฟมเขาแต่ไม่ได้รู้สึก ความยุบตัวลงมามากนะครับ โฟมที่มีความหนาขนาดนี้ของ Floatride Energy เนี่ยยังมีการยุบตัวมีการให้ตัวอยู่บ้างนะครับ มีมวลเบาๆเวลาลงเท้าลงมาเนี่ยยังรู้สึกได้ถึงการยุบตัวนิดหนึ่งนะครับ ถ้ายิ่งวิ่งเร็วรองเท้าคู่นี้จะรู้สึกได้ถึงความเด้งของแผ่นคาร์บอนนะครับเท่าที่ได้สอบถามโค้ชเจี๊ยบมาโค้ชเจี๊ยบได้ลองรองเท้าคู่นี้เหมือนกันนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยโค้ชเจี๊ยบบอกว่าถ้าวิ่งเพจ ห้าจุดสาม ลงไปเนี่ย วิ่งเร็วๆเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความเด้งของแผ่นคาร์บอนนะครับ เพราะว่าแผ่นคาร์บอนเขาเนี่ยจะมีอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าเท้าเท่านั้นนะครับ รองเท้าคู่นี้ยังอยู่ในหมวด ผมยังเรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่มีความนุ่มนะ ครั้งที่แล้วเคยถามว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยจะมีความนุ่มมีความเด้งระดับไหนให้ทุกคนลองทายมา ผมว่าหลังจากที่ได้ลองวิ่งแล้ว สอบถามโค้ชเจี๊ยบแล้ว สรุปแล้วผมว่าเห็นตรงกันคือมีความนุ่มอยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ด นะครับ มีความเด้งอยู่ระดับ เจ็ด เช่นเดียวกัน เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยไม่ใช่รองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนที่มีความ firm นะ ยังอยู่ในหมวดของความนุ่มอยู่ เด้งอยู่ แต่ไม่ได้มากนักนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าคาร์บอนราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เท้าคู่นี้คล้ายๆกับ ASICS Meta Speed Sky ที่มีความนุ่มยุบตัวลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ASICS Meta Speed Sky เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นโฟมที่เบาๆนะ แต่ไม่ได้มีการยุบตัวมากนะครับ ก็คือมีการตอบสนองที่ดีนะครับ แต่รองเท้าคู่นี้เจ้า Reebok Floatride เนี่ยเวลาลงเท้าไปมันจะมีการยุบตัวของโฟมเหมือนสปริงบ้างนิดนึงมากกว่าตัว Meta Speed Sky นะครับ แต่จะมีน้ำหนักหนักกว่า Meta Speed Sky นะครับ มีความรู้สึกคล้ายๆกับ Hoka Carbon เอ็กซ์ หนึ่ง ที่ผมมีนะ เหมือนในมุมของรูปทรงเขาแล้วก็ feeling ของการกลิ้งเท้านะครับ แต่รองเท้าคู่นี้นุ่มกว่า Carbon เอ็กซ์ หนึ่ง นะ แต่ Carbon เอ็กซ์ สาม ยังไม่เคยลองนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใกล้เคียงนะครับ ก็คือ Saucony Endorphin Speed แต่รองเท้าคู่นี้มีการยุบตัวน้อยกว่า Endorphin Speed แต่ผมว่าเผลอๆจะคล้ายๆกับ Endorphin Pro นะ แต่ยังไม่เคยใช้ Endorphin Pro เลยนะครับ ก็ดูดู Endorphin Pro อยู่เหมือนกันนะครับ เวลาวิ่งช้าๆ อย่างประมาณเพจเจ็ดเพจหกเนี่ยยังรู้สึกได้ถึงโฟม โดยเฉพาะเวลาลงกลางเท้าแบบนี้ รู้สึกได้ถึงความนุ่มของโฟมนะ มันถ้าถ้าเทียบเหมือนโช้คหรือสปริงเนี่ยมันจะยุบตัวลงมา แต่ไม่ได้ยุบตัวมากนะ แต่ยังรู้สึกได้ถึงการยุบตัวของเขานะครับ แต่ถ้าพอวิ่งเร็วขึ้นมาเนี่ยการตอบสนองจากแผ่นคาร์บอนเนี่ยจะดีขึ้นนะ กดเท้าลงไปเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงว่าถึงโฟมแล้วก็ถึงแผ่นคาร์บอนนะครับ แต่ต้องวิ่งเร็วหน่อยนะ ที่โค้ชเจี๊ยบบอกไว้ว่าถ้าวิ่งต่ำกว่า ห้าจุดสาม เพจ ห้าจุดสาม เนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความเด้งของแผ่นคาร์บอนนะครับ โค้ชเจี๊ยบเขาวิ่งเร็วมากนะครับ วิ่งเพจสาม เพจสี่นะครับ อันนี้ของเรานี่ก็วิ่งของคนทั่วๆไปนะผมว่าวิ่งในระดับผมนะวิ่งเพจหกลงมาก็ยังรู้สึกได้ถึงความนุ่มความเด้งของตัวโฟมและแผ่นคาร์บอนแล้วนะครับผมส่วนของ outsole หรือว่าพื้นยางด้านล่างนะครับรองเท้าคู่นี้กำลังสังเกตอยู่นะครับว่าอายุการใช้งานเขาจะประมาณไหนยังไงนะครับนะฮะเพราะว่ามันจะค่อนข้างบางๆหน่อยเหมือนกันนะครับแต่การยึดเกาะโอเคนะครับเดี๋ยวจะลองเอาไปลองในพื้นผิวที่เปียกอีกทีนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตทั้งอายุการใช้งานกับเวลาเราวิ่ง บนพื้นผิวที่เปียกนะครับผมคิดว่ายางเขาถ้ามันบางแล้วมันเรียบขนาดนี้หวังว่าน่าจะเหมือนกับยางของ Adidas นะครับที่เป็นพื้นผิวที่เรียบๆแต่ยึดเกาะดีมากๆนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ คำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่า Outsole หรือว่าพื้นยางด้านล่างของเจ้า Reebok Floatride Energy X เนี่ยที่เป็นรูปแบบแบบนี้เนี่ยคิดว่าอายุการใช้งานเขาจะมีอายุการใช้งานกี่ร้อยกิโลนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ไปบ้างแล้วยังไงตอบเข้ามาได้นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เคยใช้คิดว่ายางแบบนี้เนี่ยจะมีอายุการใช้งานได้อยู่กี่ร้อยกิโลนะครับยังไงตอบเข้ามาแชร์ความเห็นของคุณเข้ามาได้เลยนะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ ดูแลรองเท้านะครับอันนี้เป็นโฟมทำความสะอาดรองเท้าแล้วก็ยังมีตัวสเปรย์นะครับแล้วก็จะมีสเปรย์กันน้ำอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจจะซื้อกล่องรองเท้า Keep in Box นะครับเป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับมีรูระบายอากาศด้านล่างด้วยนะครับสามารถต่อเป็นชั้นๆแบบนั้นได้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะครับแล้วก็บอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV นะครับได้ราคาพิเศษนะครับผมอ่าอย่างนั้นประมาณนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ